สวัสดีครับครูครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิว MDLX Bumblebee ครับผม ก็จะเป็นงานลาย Action Figure จากค่าย THERO นะครับ เป็นลายที่แตกย่อยมาจาก DLX ที่ลดสเกลลดขนาดลงมาให้มีราคาที่ถูกลง แต่ก็ยังมีคุณภาพทางด้านจุดขยับและการทำสีไว้เหมือนเดิมครับ ซึ่ง Bumblebee ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกของลาย MDLX ครับผมสำหรับเจ้า B ตัวนี้ก็คงไม่ต้องบรรยายถึงที่มาที่ไปอะไรให้มันมากนะครับ เพราะคนที่ชอบหุ่นยนต์เนี่ยก็ต้องรู้จักเจ้าตัวนี้กันทุกคนอย่างแน่นอน ตัวงานเนี่ยก็จะเป็นงานสำเร็จรูปนะครับ แกะออกมาเล่นได้เลย ในกล่องก็จะมีของมาให้ทั้งหมดตามนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว Bumblebee กันก่อนเลยนะครับผม ตัว B ก็จะมีความสูงอยู่ที่ 12 เซนนะครับ ขนาดประมาณพวก Deluxe ของ Hasbro เลยครับ ตัวงานน้ำหนักเนี่ยจะกลางๆนะครับ หนักกว่าพวกกันพา1:144 มาตรฐานนิดหน่อยครับผม ในรายละเอียดมีบอกไว้ว่าจะมี part โลหะ die-cast มาด้วย เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็นพวกตามข้อต่อนะครับที่ไหล่ที่ต้นขา และคิดว่าโครงในตัวเนี่ยก็น่าจะเป็น die-cast มาให้ด้วยนะครับ ด้านดีไซน์ก็จะเป็นการ redesign มาจากตัวต้นฉบับ G1 นะครับ โดยคุณเควินซาวผู้เป็น Art Director ของค่าย THERO นี้ครับ ก็จะเป็นการ redesign ที่ผมชอบมากเลยละครับ ยังคงความเป็น G1 ไว้เป็นอย่างดี แต่ก็มีความทันสมัยมากขึ้น detail ต่างๆ เนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากเลยครับ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นการ redesign จาก BG1 เนี่ยเป็นครั้งแรกให้ดูทันสมัยแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีความเป็น G1 แบบนี้อยู่ เพราะหนังคนแสดงเนี่ยทุกภาคเนี่ยก็จะไม่ได้อิงมาจาก G1 เลย ขนาดภาค Bumblebee เนี่ยตอนปี 2018 ที่ตัวหุ่นอื่นๆเนี่ยดีไซน์มาจาก G1 แทบทุกตัวแล้ว แต่ B เนี่ยก็ยังอิงดีไซน์จากหนังภาคเก่าของ Michael Bay เหมือนเดิม นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราจะได้เห็น BG1 ดีไซน์ร่วมสมัยแบบนี้ ด้านการทำสีนะครับก็เรียกได้ว่าสวยมากๆเลย ตามข้อต่อต่างๆเนี่ยทำเป็นสี gunmetal มาให้ มีการตัดเส้นตาม detail ต่างๆ มีการ weathering เป็นรอยเลอะนะครับมาให้ตามจุดต่างๆ ซึ่งปกติผมเนี่ยไม่ค่อยชอบงานที่เป็น weathering แบบนี้นะครับ เพราะคิดว่ามันค่อนข้างที่จะรกเลย แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยผมว่ามันลงตัวกำลังดีเลย ไม่ดูเลอะเทอะเกินไป ด้านชิ้นเกาะที่เป็นสีเหลืองนะครับก็มีการพ่น clear ด้านเนี่ยปิดมาให้ด้วย พูดได้ว่างานทำสีเนี่ยดีมากๆเลยครับ จะมีไม่ค่อยชอบก็ตรงส่วนท่อนแขนด้านล่างนะครับที่ไม่ได้มีการกลบรอยผ่ากลางด้วย detail เลย ปล่อยมาโล่งๆแบบนั้นแถมยังตัดเส้นให้มันเห็นชัดไปอีก มันน่าจะทำเป็น detail มาให้เนียนๆสวยๆกว่านี้หน่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่จุดขยับกันต่อเลยครับ ส่วนหัวนะครับก็จะเป็น double ball joint แบบนี้นะครับ ขยับได้อิสระเอียงซ้ายขวาหมุนซ้ายขวาได้ เกาะไหล่นะครับสามารถขยับได้ เพิ่มมุมยกแขนทำให้สามารถยกแขนได้แบบนี้ครับ ที่ไหล่นะครับก็จะเป็น double ball joint เอาไว้สามารถช่วยยกไหล่เอนไหล่ไปมาได้แบบนี้ครับผม ต้นแขนสามารถหมุนได้ครับ ตัวข้อศอกจะเป็นแบบ 2 จังหวะนะครับ งอแขนได้แบบนี้ ที่ข้อมือก็จะเป็น double ball joint นะครับผม สามารถขยับไปมาได้แบบนี้ ที่เอวสามารถก้มได้หมุนได้แบบนี้ครับผม ที่ขานะครับเป็น double ball joint ทำให้สามารถ drop down ลงไปได้ช่วยเพิ่มมุมยกขาขึ้นมาได้เยอะครับ ต้นขาสามารถหมุนไปรอบๆได้แบบนี้นะครับ ที่เข่าเป็นแบบ2จังหวะครับผม งอขาได้แบบนี้ ที่เท้านะครับสามารถงอเท้าขึ้นลงได้แบบนี้ครับผม และสามารถเอนเท้าไปข้างๆได้แบบนี้ครับ เรียกได้ว่าจุดขยับเนี่ยทำมาดีเลยครับ จุดขยับมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยครบหมดทุกอย่างเลย จับ action เล่นได้สนุกเลยแหละครับผมตัวนี้ มาดูที่ของที่ให้มากันต่อเลยครับ ในกล่องก็จะมีปืน Laser Blaster มาให้1กระบอกนะครับ พร้อมพ่นสี gunmetal มาให้เลย นอกจากมือกำตายที่มากับตัว B แล้วก็จะมีมือสำหรับถือปืนมาให้ทั้งสองข้างครับ และมือแบมาให้ทั้งสองข้างเช่นเดียวกันครับ ตัวปืนก็จะสามารถนำไปถือได้แบบนี้นะครับผม และสุดท้ายนะครับก็จะเป็น part หัวดีไซน์ G2 ให้สามารถเปลี่ยนเป็น G2 Bumblebee ได้ครับ โดยรวมแล้วตัวดีไซน์การทำสีจุดขยับเนี่ยทำมาได้ดีมากเลยละครับ จะน่าเสียดายก็ตรงที่ลูกเล่นมันน้อยไปหน่อย ให้อาวุธมาแค่อย่างเดียวเอง กับหัวอีกแบบให้เปลี่ยน ส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากให้มันมีอาวุธเพิ่มขึ้นอีกสักอย่างแล้วนะครับ กับอยากได้ให้มันมีหน้า BG1 เนี่ยแสดงสีหน้าแบบอื่นๆมาให้ด้วย จะช่วยให้มันเล่นได้สนุกมากขึ้นเลยละครับ ซึ่งงาน Third Party ในปัจจุบันเนี่ยสเกล MP ทั้งหลายเนี่ยหลายๆค่ายเนี่ยก็จะมีการให้สีหน้าต่างๆมาให้ทำให้มันเล่นได้หลากหลายมากขึ้น ก็จะเป็นสีสันให้สามารถเล่นได้สนุกมากขึ้นเยอะเลยละครับ ก่อนจะไปนะครับก็เทียบกับตัวอื่นสักหน่อย กับ Cliff Jumper ตัวล่าสุดของ Hasbro และงาน KOOSB จากของ New Age Toy ครับผม กับ Void Optimus Prime C นะครับ และ Plamo Optimus Prime Design G1 จากค่าย PPT ครับผม สุดท้ายกับ RX 78 ทั้งสเกล1:100 และ 1:144 ครับผม การที่ T0 แตกลายย่อยตัวนี้มาเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผมที่เก็บ 1:144 เป็นหลักมากเลยละครับ รวมถึงเนี่ยสเกลของมันเนี่ยเข้ากับลายหลักของ Hasbro ได้อีกด้วยสำหรับใครที่เห็นงานลายต่างๆของ T0 และสนใจเนี่ยอยากจะลองแต่ก็ไม่กล้าลองสักทีเพราะหลายๆตัวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะสูงเลย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เช่นกันครับเพราะราคาเนี่ยมันอยู่ใน range ที่เข้าถึงได้มากขึ้นมากกว่าลาย DLX ก่อนหน้านี้ ซึ่งตัวต่อไปของลายนี้เนี่ยก็จะเป็นท่านผู้นำนะครับ Optimus Prime ที่จะมาในคอนเซปต์เดียวกันเลยครับพร้อมกับฝีมือ redesign จากคุณเควินเหมือนเดิมครับผม แต่ตัวต่อไปจาก Optimus เนี่ยก็ยังไม่มีประกาศอะไรเพิ่มนะครับ ส่วนตัวแล้วผมอยากให้ลายนี้ไปต่อยาวๆเลย เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ผมมากๆเลย ก็จะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ MDLX Bumblebee จากค่าย T0 ครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยค่าย T0 เนี่ยก็มาแรงมากๆเลยนะครับ เป็นค่ายหนึ่งเลยที่มาแรงมากๆสำหรับสายคนชอบหุ่นนะครับ รวมถึงอุลตร้าแมน0และไอรอนแมนต่างๆด้วยนะครับผม ก็รอติดตามค่ายนี้กันยาวๆเลยนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลย โอเคครับผม รีวิวตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน รอติดตามชมกันได้เลยครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ที่หน้าเพจ Facebook Twitter และ IG นะครับ หรือ comment ใต้คลิปนี้ได้เลย ใครชอบใครใช่ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง Review by KOO ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันครับ บายจ้า